สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ พอดีมีคำถามเข้ามานะคะว่า มีคนถามบอกว่า เคยไปฟังคลิปบางคลิปบอกว่า คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเนี่ยนะคะ เห็นกากบาทไหมคะ กากบาทต้องเป็นกากบาทแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นกากบาทตรงกลางมือแบบนี้ นะคะ ถามว่าดีไหม ดีนะคะ แต่ข้อเสียตรงที่ว่า ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหวังผลนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายครูบาอาจารย์นะคะ ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับครูผู้สอนผู้บอกผู้เตือนผู้ให้ เกิดมาเป็นผู้ให้ค่ะ คนมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเป็นผู้ให้อ่ะดีไหม มันก็ดีนะ นะคะ แต่ให้ ไม่ต้องไปหวังผลอะไรเลยนะคะ เกิดมาเพื่อให้ นะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อรับ จะไม่ค่อยได้รับอะไรจากใครง่ายๆนะคะ แต่ใครทำคุณกับคน คนที่มีกากบาทตรงกลางมือนะคะ ดี คนที่มีกากบาททั้งซ้ายและขวานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชนะ ต่อไปอะเราจะเป็นครูผู้สอนผู้บอกผู้เตือนผู้ให้ นะคะ ผู้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือได้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายครูบาอาจารย์ค่ะนะคะ แล้วบอกว่า มีคนถามอ่ะคำถามที่ถามมาว่า คนที่ทะคนใครมาทำอะไรกับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือเนี่ย นะคะ จะทำให้คนคนนั้นน่ะ มีอันเป็นไป มีอันมีภัยพิบัติเป็นไปต่างๆนานา ไม่ใช่ นะคะ อันนี้ผิด นะคะ ไม่ใช่เลย นะคะ ผล การกระทำก็คือใครทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นแหละนะคะ แต่ก็ดูจังหวะนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ คำถามคำถามนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ ใครทำอะไรไว้เราก็ไม่ต้องไปไอ้นี่กับเขาหรอก เขาทำอะไรไว้เขาก็ พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงก็ว่าตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ เครื่องหมายครูบาอาจารย์เป็นเครื่องหมายที่ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเส้นยานนะคะ เส้นยานก็คือมีจุดตรงนี้ด้วยนะคะ มีเส้นตรงนี้ด้วยที่โค้งลงมาที่สันมือนะคะ มันจะลากยาวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นวงแหวนพฤหัสนะคะ เขาเรียกว่า แล้วก็มีจุดกากบาท อันนี้ดีมากนะคะ เขาเรียกว่าจะได้เรียนรู้ธรรมะ เรียนรู้อะไรเนี่ย เก่งแล้วก็ มันก็อ่ะเป็นหมอใบ้หวยก็ใบ้หวยเก่งนะคะ ใบ้หวยหวยก็จะแบบออกตามที่ใบ้ออกมาเลยนะคะ อ่ะถ้าการะบาดตรงกลางมือเนี่ยให้หวยใครอ่ะส่วนมากจะถูกนะคะ อย่างเช่นคนไม่มีเงินมา เอาเลขนี้ไปเล่นปะ เอาเลขนี้ไปแทงหวยอ่ะไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะอย่างเงี้ยนะคะ คนนั้นเขาก็จะได้รับพรจากตรงนั้นเป็นผู้ให้พรนะคะ ฝ่ามือที่มีเส้นยานเนี่ยถ้าเป็นคนให้พรใครแล้วเนี่ยนะคะ คนนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ ความเจริญในในคำพูดของคนที่มีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เครื่องหมายยานหรือเครื่องหมายครูบาอาจารย์แบบนี้นะคะ เกิดมาเป็นผู้ให้ ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือไม่ได้เท่าไหร่ ให้เงินด้วยให้ทุกอย่างอ่ะ ใครลำบากมามาหาฝ่ามือคนที่มีเส้นยานแบบเนี้ย ถ้าเขามีนะเขาให้หมดนะคะ ช่วยจนบางทีเข้าเนื้อตัวเองด้วยนะคะ ทั้งๆตัวเองก็ไม่มีก็ยังให้เลยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าใครมาทำร้ายคนที่มีเครื่องหมายกากบาทแล้วคนนั้นจะมีอันเป็นไปไม่ใช่ผิดนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณคำถามที่ถามมาค่ะ ขอบคุณค่ะ